อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย
โอเคเกิดแล้ว
อย่านะเว้ย มึงตายมึงตายไอ้เหี้ย กูมาแล้วเอ้ยกูมาแล้ว
กูซ่าสุดในนี้เลย
เครื่องรู เฮ้ย ง่ายๆนะเดี๋ยวกูอธิบายนะ ให้เลือก ธาตุของตัวเองนะ พลังแห่งรูน มันจะมีแค่สามธาตุธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำแข็ง
เมื่อกี้ทำไมกูรู้สึกมีคนเลือกท่าน้ำแข็งเยอะวะ
ขี้กระตือ
ไม่มีคนเลือกธาตุไฟเพราะว่ามันลูกกระสุนมันเผาได้
ไม่เมื่อกี้กูเห็นมันเชื่อท่าน้ำแข็งเยอะเลย
ไม่กูไม่เลือกไม่ไม่ไม่
ไม่ ไม่ ไม่ไม่
ไม่ชื่อมึงอ่ะมึงชื่อว่าไม่
ไม่ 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 no
ไม่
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 เออลง
ปากนี้
ลงไหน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  นี่เลย
ปากนะจ๊ะแต่ต้องลงตรงนี้ต่างหากล่ะ
เฮ้ยไม่นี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 ่
เอาฟุกไป
อ้าวเฮ้ยลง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 เดี๋ยวทางใต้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 ใช่
ตามมันตามมัน ใต้ตีนเอาเลยใต้ตีนเอาเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่บอกไม่กล่าวเพื่อนเลย
กดผิดด้วย
พวกขวาขวา
ขวา
ขวา
ขวามันขวานั่นเออ
นี่มันกูจีฮอนแล้วเหรอ
ดิ่งลงเลยนะ
เฮ้ยมีคน
ดิ่งพระสุธา
ใช่ เรียบร้อย
คนอย่างเยอะ
มันก็คือความ
โรงพยาบาลส้มโรงพยาบาลส้ม โรงพยาบาลส้ม โรงพยาบาลส้มโรงพยาบาลส้ม ไม่ดีกว่าโรงพยาบาลฟ้าโรงพยาบาลฟ้า ตรงมีเขียวเขียวข้าว
ว้าว
อ๋ออยู่เฉยอ๋ออยู่เฉยภาพไปก็ตก ฟุก
เอาไอ้เหี้ยมีคนยิงกันกูดอย
ลูกซองมันกระบอกอะไร
เฮ้ยกูได้ SKS โอ้ไม่ใช่เออใช่ใช่
อะไรนี่
อะไรนี่ เฮ้ยหมวกสอง
ไอ้เหี้ยมันลงเป็นตีเลย
เขาก็ลงตีกัน
ทุกท่านโปรดทราบทุกท่านโปรดทราบกรุณาอย่าส่งเสียงเด็ดขาด
เกมเขาอาจจะโหดกว่านะ
กรุณาอย่าส่งเสียงเด็ดขาด
คน
ถ้าคุณไม่อยากตาย
คน ไหนวะ
ใครก็ตามห้ามปืนลั่นเด็ดขาด
ใช่ โดยเฉพาะมึงไอ้ฟุก มึงคนแรกเลย
ฮันแน่
เฮ้ยไอ้ดอม
ฮันแน
มันยิงแล้ววะ
่คนด้วยนี่หว่าไม่ใช่บอทไอ้โง่ เอา เออ
ไอ้โง่ไอ้โง่แต่ว่าเอา
ตาย เรียกเพื่อนมา
ไม่ ไม่
ลากมาลง
ไม่
ฮะ
ไม่พูดละ
พูดอะไร
พูดสิ
พูดอะไร
<laughs> พูดส
พูดอะไร
ิ พูดเลยพูดอะไรก็ได้
พูดอะไร
ทำไม เน็ตช้าเหรอวะ มากูจะบูซี่ทั้งเกมเลย
ใครมีปืนบ้างกูมีแค่ลูกซองกับปืนพก
กูมีแต่ลูกซองกับ SKS ฟาร์มของโคตรชิวนะตอนนี้
ตอนนี้กูโคตรเสียวดากเลย ส่งเสียงจากบาทซะบ้าง ให้มันตื่นตระหนกเล็กน้อยถึงปานกลาง
นั่นไงมันส่งแล้วนะ
ใช่มันส่งแล้วใช่
มันส่งแล้ว
ใช่
เฮ้ย
ส่งสัญญาณมอส
โฟก มึงจะไปไหน
ไปเขาวง
มึงรีบจังกูมันบีบช้า
โอเค
มันพุ่งไปคนเดียวแล้วไม่นะ
มันไปแล้วมันไปคนเดียวแล้วไอ้พวกมัน ไปตามโดนเฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยปืนลั่น <laughs> เฮ้ยแต่ว่าทางโน้นมันโดนว่ะทางโน้นมันโดนทางโน้นมันโดนเหรอ
มีคน มีโครนบักแฟกมาแม่
ก็ได้ยินเสียง
สู้ซอยกูด้วยตอนนี้
ก็ได้ยินเสียง
แล้วมึงจะไปทำไม
ย้อนกลับมาไอ้หนุ่ม
มันยังเป็นทหารใหม่อยู่
ย้อนกลับมาไอ้หนุ่ม
อย่าลืมใช้พลังด้วยนะ
พลังฟอร์ด
ใครก็ได้มีสโคปเอามาให้กูใช้หน่อย
ที่มีคูณ3เอาไหม
โอ้สุดยอดสุดยอดเอามาเลย <laughs> เอามาเลยดอม
กูไม่ได้เล่นคูณ3กูจะเล่นอูซี่
ทำไม
เมนูสิ
กูเจอแบบลูกซอง
ปืนขยะ
ไอ้เหี้ย
เจอแต่ปืนโง่ๆ
ไอ้เหี้ยเป็นผู้ใดมาเล็ง
เฮ้ยข้างหน้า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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนุ่ม
เนี่ยไอ้พวกมันยิงอยู่ อู้เด็กใบยิงได้ป่ะ
ทั้งโน้นฟุกทั้งโน้น
แฟกเอาคูณ3แฟก
อยู่ไหน
ฟุกทั้งโน้นมึง
เห็นแล้ว
สวย
ลุยเลย ฆ่ามันอยู่ไหนทิศไหนแม่ไม่
ทิศ N N N
เอ็นโอเคไม่เอฟเฟกเราจะอ้อมอย่าโดดอย่าไปตรง
ฮะ โอเคโอเคโอเค
เจอปืนพกระยะไกล แหม
ๆอะไรวะ
<laughs> ไม่มีของเฮ้ยโอ้
เอาอยู่ข้างๆว่ะ
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ตรงข้าง
ไอ้เชี่ยนี่
ทีม เฮล
เดี๋ยววันนึง
เราจะจบไวเอ้ยหวยละไอ้เหี้ยกูมีปืนระยะใกล้กูไม่ได้ระยะไกล
cover
เฮ้มายิงกูเลยยิงกูเลย
กูเห็นมาละอยู่ข้างบน
อยู่ไหน
ข้างบน
มันมาแล้ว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 
โอ้ยอุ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 ้ย มันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
มันตั้งไอวอล มันมาแล้วมันมาแล้ว
เจอมึงละ
กูจะอัดหน้ามึง
จ่ายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงหน้ามันอยู่กับกูสองคนไอ้ดอม
เฮ้ยอู้อู้
เห็นละ
ตรงหญ้าตรงหญ้าตรงหญ้า สวย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้ยเรียบร้อยกูไปแล้วกูไปแล้วอีกหนึ่งศพ
จะตายแล้ว
ดอม
ตรงกูเลยหน้าตรงกูเลย
ตายดอม
มาตั้งไอ้วอลว่ะ
แฟกเดี๋ยว
ฮะ
แฟกตายแล้ว
ใช่สไนเข้าหัวกูไปเต็มเต็ม
ฮัลโหล
ไอ้เฮียแล้วรถมา
มึงต้องเหยียบกูแน่
โอ้ย
มันมา
ลาก่อนทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังว่ะข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูยิงไม่ได้
เมีย
ไอ้เหี้ย
เมีย เมียเมีย แย่จริงๆ
กูภูมิใจ
กูยิงไม่โดนเลย
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยบอกพวกมันหลักมันลงได้เนี่ยตัวนึงว่ะ
อู้หู
กูมีแต่ปืนระยะใกล้แม่งสู้
คิด
กูมีลูกซองสองกระบอกฮะมันกูจะเอายังไปสู้มัน
มึง
เอาเร็วเร็วเร็ว กำลังดีด
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงคิดยังไงว่าแบบว่าพวกเด็กใหม่ยิงแม่นกว่าคนเล่นโคตรนาน
เราเล่นมาเป็นปีแล้วนะ
เราเล่นมาเป็นปียิงไม่ค่อยแม่นเลย ยิงไม่โดน
แฟก
ยังนี่
ไอ้เหี้ย
หมดยังนี่โอ้ยสไนป์
Sniper sniper
ไม่ได้โดนน้ำกูนี่
sniper elite sniper elite
ปัง
ไอ้เจ๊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 
เอามีคนยิงกูข้างๆเอากูตาย
ปังโดน
ดอนมีคนยิงกูอยู่ข้างๆ
ถังนี้
ระยะประชิดระยะประชิด
ไม่ต้องห่วงแฟก มึงจะตายในไม่ช้า
ไม่
คือหมดทุกสองมาเนี่ย
ไม่
ต่อ
หมดอาเคส
เอาว่าบอกกู
ใช่นายไม่รู้อะไรเลยฟุกนายไม่รู้อะไรเลยไม่นี่สวย ช่วยด้วย
เย้ มันตายแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่ล้างไม่
ซอยกูแน่
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ ขนาดนี้
ไม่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 เข้าหลัง คนถึกตุยไม่ล้างมึง โดนระเบิดเรียบร้อยเลยบอกไม่เละเลยปืนสไนให้
กูลงไกลๆบอกดอม
มันมี AW แล้วไหมนับไป
ฮึบกูมาละ
เอาขึ้นนั่นหอดเกมเลยวะ
กูก็น่าเกิดเลย
โอ้ เฮ้ยอย่าเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย
โอเคเกิดแล้ว
อย่านะเว้ย มึงตายมึงตายไอ้เหี้ย
ถ่ายก่อน
กูตายก่อน
โอ้ย
ไอ้ไม่โดนระเบิดอีกแล้วเหรอ
คนไทยอยู่
เอ้ยเอ้ยสวยสวย ใครไม่รู้ขอบคุณมากกูไปแล้ว
กูไปหาหมองซุ่ม
ยิ่งถือขนาดเลย
ไปเลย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 พลทหาร
มันจงยิงกูเจีย
บรรจงยิงเข้าหัวเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยแม่งเขาหัวกูไอ้สัส
ข้างหลังมึงไงดอม
ไอ้เหี้ยแม่งยิงเขาหัวกูเลยจะไป
โคตรแย่โคตรแย่เลยดอม <laughs> โคตรแย่เลย
ตากรรมแล้ว
โอ้
เรียบร้อยพวกตายละ
ตายให้ยังไงมาขั้นที่ตายเห็นมันตายไปกู
ให้มันซ้ำมึงพวกให้มันซ้ำมึง
ทำกูเลย ซ้ำนั่นละ
นั่นแหละ
กูจะเป้ากู
พวกเขายังมาขายเหี้ยอีกเลยจากโตเลย
Airdrop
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 airdrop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  อีกคำอีกไม่กูเจอมึงแล้วมึงร่อนอยู่ ใครต้องได้ก่อนเจ้า
กูลงมาพื้นแล้วไปแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า12 นาฬิกา
AW ป่ะน่ะ
ที่สองอย่างกูตอนนี้มันบายแล้วฮะ
อ้าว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 ตีกันนอกเกมมาเฮา
ทีม
แฟก
เดี๋ยวกูเผามึงอีกนะไหม
กูมีแค่สโคปสี่
เอาคือบ่ลงไปเอา airdrop
โอ้ยเหี้ยแม่งมายิงกูเหี้ย เหี้ยแม่งโคตรแม่นเลย
กูใจกล้าเพราะกูเอา airdrop
อยู่ไหนเนาะ
มันปั๊มยาเร็วอยู่สิ
เตรียมตัวเอา AWM น้ำกูเด้อ
อยู่ไหน
น้ำกูเนี่ยละถ้ากูตายแล้ววะ
ไม่
ไอ้เหี้ยกอง airdrop เหี้ยยังบ่มีเหี้ยหยังเลย
เฮ้ยเจอคน
กูบอกแล้วเหรอ
เรียบร้อย บอทคน AFK ไหม คน AFK
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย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 ใครยิงใส่กูใครยิงใส่กู มีเสียงเท้า
โอ้ย
ใกล้มากอยู่ข้างล่าง
หลังมึงหลัง
airdrop กองนั่น airdrop กองนั่น
โอ้โห
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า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 เรียบร้อยไม่
ว้า ไอ้เหี้ย เจอ
บุกมัน
แอะ
มันอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
ของขวัญจากกูเองข้างหน้ามึง
คนไทยยิงกู
เอาไอ้เชี่ยเน็ต
ลาก่อนไหม
มันจะใส่
มันตอนมันอยู่แถวๆนี้เออนั่นไงนั่นไง
กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
นี่ไง
เหี้ยเอ้ยกูโทษนะตัวนี้
เอ้ยไม่โดนนะเนี่ย
ยิงมาสิ ยิงมาสิโง่
ไม่
ยิงมันเออ
ไอ้โง่ยิงซ้ำแล้วซ้ำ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 ไอ้เหี้ยห้องดังเกิน
แฟกมาช่วยมึงแล้ว
เฮล
ห้องดังเกินเลยเขาจะได้ยิน
ไม่
ไปแล้วไอ้เหี้ย
กูอยู่ข้างหลังมึง
กูรู้แล้ว
โอ้
ช่วยด้วย
ไปคันมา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 
บ่เจอ
อ๋อดอมสุดยอด
เนียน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 
เออ
สุบไปสุบไป
มีด่านแบบ
กูจะรอมันมาหาเจ้าแล้วเลยเร็วๆนี่
มีด่านแบบปืนอื่นบ่
นี่ไงเข้ากลางข้างตัว
ให้มึงได้โหลดอยู่บ่สัตว์
ฮะ
มึงได้โหลดอยู่บ่
โหลดเบิดกูโหลดได้เบิด
โหลดซะอันนี้
โอ้
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเรา
หมดอันนี้
หลังต้นไม้ ชิบหาย
มันกำลังปั๊มยา
เอา
ว้าไอ้เหี้ยแม่งหัวแตกเลย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแม่น
โอ้ชิต
กูคาดออกนอกวงละ
กูมาแล้วที
เก็บมันเก็บมันเก็บมัน
ไอ้เหี้ยกูยังเล็งมันบ่ได้เลย
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าฉันมาแล้วยังไงล่ะ
ตายเนี่ยเอือ
<laughs> บ่เชื่อได้ตัว
ไอ้เหี้ยก็ไปยิงไม่โดนมาเลย โอ้มันยิงนี่ ไอ้เหี้ยเข้าหน้ามัน ไม่
ฮะ
เฮ้ยใครเล็ง <laughs> บอกไอ้พวกนี่ว่าเล็งมันจงยิงดีว่า เฮ้ยพวกช่วยได้พวก help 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 I need help I need help I need help ชุบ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 
อันนั้นเราต้องก่อกลุ่มกันนะเราต้องก่อกลุ่มกันไว้
ชุบ
อันเราที่แคมป์อยู่นี่แหละ
เอาคือทุบไว้นั่นนะ
สวย
เขาได้ดีซีนะสู
ใช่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 
มีทำไมจากทีมเลยเนี่ย
ห้า ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มันมีอย่างให้กูเก็บเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกมันจงเลงวะ
อ่า
กูเจอกูหันกลับไปมันจงเลงเลย
เฮ้ยใครเนี่ย ไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
น้ำกูยิงมันยิงมันลุมยิงมัน
อ้าวอยู่เฉยมันก็ว้าหาย
เขายิงเขานัดนึง
สวยสวยสวย
กูข้างแล้วกูข้างแล้ว
ซ้ำมัน โอ้ยเหี้ยแม่งระเบิดมาทางไหน
อุ้ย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 ระเบิดใครระเบิดใคร
กูเนี่ยแหละข้างไว้ดูขามันก่อนนะ ดูขามันก่อนนะกู
อ๋อ
ขา
หลัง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 
เออ
หลังหลัง
โอ้
อยู่ไหนกันนี่
มียามันมียาบ่นี่
โอ้ข้างใต้เหรอ
บัดจงเล่นคือกูเลย
ปุ้ม
อึ๊บไม่โดนไม่โดนไม่โดนอึ๊บ
คนไทยเลย ปุ๊บเฮ้ย
ดูไปนัดนึง
มันอยู่ไหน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 
โอ้ยนัดนึง
ไม่กูจะได้เอดอก
เอาอีกมันสิตายแล้วว้ายเหี้ยแม่งเฮ้ยมันสิตายแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูดู
มันอยู่หลัง
นับแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
อยู่กับกูก็มีหนึ่งคนหนึ่งคน
รอมันไว้แฟกรอมันไว้
บักไม่บักไม่ซุบซุบซุบ
รอมันไว้แฟกรอมันไว้มานี่มานี่
ไอ้เหี้ยมันยิงไม่โดนเลย
เดี๋ยว
เอ้ย เอ้ย
เหี้ยแมงมัวกูบินเลยสัส
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย มาช่วยด้วยมันเอา
เดี๋ยว
หมัดมาชกกู
เอานิ่งๆแฟกนิ่งๆรอให้มันนิ่งๆนั่นละ
เฮ้ย นั่นล่าสวย
เอาขามันไปนี่
เชียนี่มาแล้วให้มันทรมาน
ฟุกแม่ง
อยู่ไหนพวกมึงจะใส่ดิมึงคานอย่างเดียว
บรรจง
เหี้ยมันอยู่กู
นะกูมาแล้วกูมาเอาไม่ต้องห่วง
ข้างหน้าข้างหน้านะข้างหน้านะ
นี่แค่สโคปให้แต่ว่ามีของแต่งเลย
ใช่ มึงต้องถอด scope ไปอีกอันอีกกระบอกหนึ่งมึงต้องถอด scope ทิ้ง
ใต้อู้ยเหี้ยแม่งจุกดับเบิลเกียกดับเบิลเกียก ดับเบิลเกียกนี่ดับเบิลเกียกนี่
300 กันเลย
โอ้ย W ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้กูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทิศห้าทิศห้ามันกำลัง
300
ต่อยกัน
เฮ้ยมันกำลังกำระเบิดใส่กัน มันกำลังกำ
เอ้ยไม่โดนนะเนี่ย
ระเบิดใส่กัน
อ้าว
แม่งกำลังมันๆเลย
เออ
เอาด้านไหม
DC
<laughs> ที่สี่
ด้านไหม
47
โอเคครับก็ขอ จบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ก็ โคตรมั่วนะครับ ก็ในโหมด arcade หรือโหมดพลังแห่งรูนนะครับ พลังแห่งรูนช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็โหมด arcade สนุกนะครับถือจะมั่วแล้วก็สนุกอยู่นะครับ ก็ โหมดแต่ละโหมดจะมีความสนุกของมันเองนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเล่นโหมดอะไร ครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ กับเพื่อนๆของผมนะครับ โอเคครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเค ลาก่อน บ๊ายบาย